อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ มีการประเมินโดยศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยนะครับ ว่าคาดว่าคนกรุงเทพปีนี้จะมีการซื้อของเซ่นไหว้กันนะครับ ประมาณสัก หกพันสี่ร้อย ล้านบาทยังคงขยายตัวต่อเนื่องครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ คาดว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับ คนกรุงเทพนะครับ จะจับจ่ายใช้สอยเครื่องเซ่นไหว้ประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สามจุดศูนย์ นะครับ หรือว่าเฉลี่ยครัวเรือนละ สามพันหกร้อย บาทครับ ซึ่งเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาจากปัจจัยด้านราคาเป็นหลักนะครับ ทั้งนี้แม้ว่าตรุษจีนจะเป็นเทศกาลที่บรรดาลูกหลานชาวจีนให้ความสำคัญมากที่สุดเมื่อเทียบกับเทศกาลอื่นๆ แต่ปีนี้เนี่ยบรรยากาศไม่เอื้อ ประกอบกับกำลังซื้อที่ซึ่งถูกกดดันจากภาระค่าครองชีพ และก็หนี้ครัวเรือนนะครับที่เพิ่มขึ้นทำให้บางส่วนก็ยังคงระมัดระวังในการใช้จ่าย แล้วก็หันมาเก็บออมมากขึ้น ในส่วนของเม็ดเงินแต๊ะเอียหรือว่าอั่งเปานะครับที่ปกติจะมีการแจกจ่ายให้กับลูกหลาน รวมถึงลูกจ้างพนักงานอาจจะไม่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวอย่างชัดเจน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเม็ดเงินจะกระจายไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การทำบุญ หรือว่าช้อปปิ้งซื้อสินค้านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มองว่าลูกหลานคนจีนรุ่นใหม่นะครับ เพิ่มบทบาทมากขึ้น ในการจับจ่ายเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งผู้บริโภคกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมองหาสินค้าที่มีความหลากหลายทั้งคุณภาพ แล้วก็ระดับราคารวมถึงความสะดวกในการเข้าถึง แล้วก็ระบบการชำระเงินที่รวดเร็วนะครับ